ฮัลโหล มาทักทายก่อนที่จะถึงงาน Request Hour วันอาทิตย์นี้เนาะ บอกเลยว่า สนุกแน่นอนค่ะทุกคน เต้นหลายเพลงแบบ ไปเลย หลายเพลงไปเลย ทุกคนเห็นเสื้อวันเกิดหนูยังคะ มีใครรู้บ้างว่าทำไมถึงออกแบบอย่างนั้น แต่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้เพราะว่ามันง่ายมากๆเลย คือปีนี้หนู ตั้งใจว่าจะออกแบบให้มันดูแบบมินิมอล แล้วก็ คิดว่าแฟนๆ น่าจะใส่ กันได้ แล้วก็ใส่กันบ่อยด้วยแบบทุกๆโอกาสอะไรเงี้ย ก็จะมีเป็นตัว X 2 ตัว เป็นเลขโรมันนะคะ ก็คือ X 2 ตัวก็คือหมายความว่า 20 เป็นเลข 20 ใน เลขโรมันเนาะ แล้วก็ มีคำว่าชัญพัก ชัญพักอยู่ข้างล่างเป็นตัวเหมือนยิ้ม ตัว X 2 ตัวเป็นเหมือนแบบว่าแทนลูกตาเนาะ แล้วก็ข้างล่างเป็นชัญพัก ค่ะ แล้วก็จะมี ถ้าสังเกตดีๆ จะมีเป็นกระรอกน้อยอยู่ตรงหัวของตัว X ด้านบน แล้วก็สีก็คือสีส้ม สีส้มก็เหมือนเป็นสีตัวแทนของหนูนะ แล้วก็เสื้อก็เป็นสีดำ คือตอนแรกจะเอาเสื้อเป็นสีขาว แต่คิดไปคิดมา เสื้อสีขาวเพิ่งจะออกแบบไปตอนปีอายุ 19 เนาะ ก็เลยคิดว่า เปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่า และอีกอย่างก็คือตัวอักษรที่ใช้มันเป็นสีส้ม ก็จะทำให้ตัวอักษรเห็นชัดขึ้นด้วยค่ะ สวยไหมสวยไหม ต้องมีแล้วนะ ไม่มีไม่ได้แล้วนะ โห แบบเจ้าของวันเกิดไม่ขายของขนาดนี้แล้ว ไม่มีไม่ได้แล้วนะ ซื้อไปเลยค่ะ 10 ตัว ไอ้ซื้อไปเลยค่ะ 7 วัน จะได้แบบใส่ทุกวัน <laughs> นึกว่าจะทำนิว 20 หน้า เอาจริงๆแม้เหมือนมี member มาแซวว่าแบบ เนี่ย พี่อะไปเห็น เสื้อวันเกิดของนิวใช่ไหม คือแบบดูรู้เลยว่าของนิว เพราะว่ามีแต่หน้านิวเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างงี้ member เขาก็ถามว่าทำไมถึงออกแบบเป็นหน้าอย่างนั้น แบบมีแต่นิวนิวนิวหนูก็เลยบอกว่าพี่มันเป็นคอนเซปต์ ก็คือ 18 ขวบใช่ไหมคะ ก็มีนิว 18 หน้าไปเลย เอาจริงเจ้าของวันเกิดยังไม่กล้าใส่เลย พูดตรงๆ ออกแบบเองแต่ว่าไม่กล้าใส่ ก็คือแบบ นับถือ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใส่เลยนะคะ ก็มีใส่บ้าง อะไรเงี้ย แต่ว่า <laughs> นับถือใจแบบแฟนคลับที่เขาใส่เสื้อที่เป็น หน้าหนูอะ 18 หน้า โอ้โห คือแบบ ไม่ต้องบอก ก็รู้ว่าโอชิใคร <laughs> บอกเลย ปีนี้ก็เลยแบบมินิมอลมินิมอลนะคะ ใส่สบายๆ ใส่แล้วไม่เขิน ใส่ได้ในทุกโอกาส มีคนบอกว่าเมาส์มอยจับมือที่ผ่านมาหน่อย <laughs> ก็แอร์เย็นดีค่ะ <laughs> รู้สึกว่าเขาเปิดแอร์ในหอวันแรกก็คือหนาวมาก แบบหนาวจริงๆ ขนาดมีผ้าห่มแล้วนะ แบบมีแฟนคลับมาถามหนูว่ากินข้าวหรือยัง แล้วบางช็อตอะหนูแบบหนูเพิ่ง เหมือนมันยังแบบร่างกายมันยังแบบว่าไม่ตื่นไม่เต็มที่อะหนูก็บอกว่ากินแล้วค่ะ แต่ว่าทั้งๆที่ยังไม่ได้กินนะ แล้วตลกมาก แล้วก็มีคนเดินเข้ามาถามว่ากินข้าวยังครับ หนูก็บอกว่ายังไม่ได้กินเลยค่ะ ทุกคน get feel ไหมว่าจะมีการ์ดพี่การ์ดที่เขาอยู่ตรงนี้กับพี่ staff ที่เขายืนอยู่ข้างหน้า แล้วเขาคงจะงงในคำตอบของหนูว่าเอ้าคนเมื่อกี้บอกว่ากินแล้ว แล้วอีกคนนึงก็บอกว่ายังไม่กินเลย เอ๊ะยังไงนี่ หนูก็เลยแบบ แก้เคอะเขินด้วยการบอกไปว่า อ๋อกินขนมค่ะ ขนมถือว่าเป็นข้าวไหมคะ คือเหมือนแบบร่างกายยังตื่นไม่เต็มที่เหมือนเป็นรอบเช้าด้วย แล้วก็สมองก็เบลอๆนิดนึง ก็ขอโทษด้วยนะคะที่ตอบไม่ตรงคำถาม <laughs> ก็เลยแบบพออีกรอบเขามาแล้วก็บอกกับพี่เขาไปว่า อ๋อ เมื่อกี้บอกผิดนะคะ <laughs> ยังไม่ตื่นค่ะ มีรุ่นน้องในสาขา มาจับมือด้วย คือหนูอ่ะคุ้นๆหน้าน้อง แต่ว่ามันก็ไม่กล้าแบบทักไปอะไรเงี้ย ว่าแบบเราเคยเจอกันที่ไหนไหม เผื่อแบบไม่ใช่แล้วหน้าแตกไง ก็เลยน้องเขาก็ทักก่อน เขาบอกว่าเออพี่นิวจำผมได้ไหมครับ วันที่ไหว้ ครูดินสอ ที่ผมนั่งอยู่ข้างหน้า และนี่ก็แบบหนูก็คุ้นๆหน้าน้องอยู่แล้ว หนูก็เลยบอกว่า อ๋อใช่ที่ นั่งอยู่กับหัวหน้า ของห้องน้องใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าใช่ใช่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็เหมือนแบบเป็น feel มาถามว่าแบบเออปี2เรียนหนักไหมครับอะไรอย่างเงี้ย เออหนูก็แบบบอกไว้ว่า ก็ หนักขึ้น แต่ก็ไม่ได้แบบหนักถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็แนะนำน้องไป ครูดินสอคืออะไร เอาจริงๆหนูก็เพิ่งรู้จัก คำนี้เหมือนกัน แต่มันเป็นเหมือนเป็นพิธีแบบว่า feel ไหว้ครูอะค่ะ แบบรับ นักศึกษาแบบถือเป็นศิษย์อะไรอย่างเงี้ย ให้แบบอาจารย์ผูก สายสิญจน์ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ และวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาไลฟ์ธรรมดา แต่อย่าคาดหวัง บอกไว้ก่อนว่าอย่าคาดหวัง เรา จะมาเล่น กีตาร์ไฟฟ้ากันนะคะ อย่าคาดหวัง เพราะว่าเล่นแบบฝึกน้อยมากแบบน้อยจริงๆ เพลงอะไรดี <laughs> ซอมบี้ อุ๊ย ซอมบี้นี่เป็นเพลง signature เลยเนี่ย อย่างครั้งนู้นที่ไปออดิชั่นอีกที่หนึ่งอ่ะ หนูก็ ใช้เพลงซอมบี้ในการไปออดิชั่น เพราะว่าเขาบอกว่า มีความสามารถอะไรก็เอามาโชว์ได้นะครับ แล้วเราก็แบบ ก็ไม่ได้แบบ feel ขั้นเทพอะไรขนาดนั้น แล้วก็เลยนี่เลยจ้า ซอมบี้ค่ะ คอร์ดน้อยด้วย <laughs> ทุกคนรู้จักเพลงนี้ไหม ชื่อเพลงว่าหน้าร้อน หนูว่ายังร้องเพลงนี้ยังไม่ค่อยคล่องเลย แต่ว่า ก็จะไหลๆไปนะคะ ไม่ถนัดเลยอะ ปกติแบบ ไม่ค่อยได้นั่งเล่นอย่างนี้ ปกติ ยืนเล่น ฉันไม่เคยได้รู้จักในคำว่ารัก ไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะรู้สึกกับใครแบบนี้ ไม่รู้เพราะอะไร แปลกที่ครั้งนี้เจอกับเธอ และฉันหวั่นไหวลึกลงข้างใน ยิ้มเธอบาดใจเหลือเกินจากให้ฉันอดทนต่อไปอย่างไรไว้ บอกกับเธอให้รู้ ในใจฉันนั้นมีแค่เธอคนเดียว ไม่ต้องการสิ่งใด นานแค่ไหนขอมีแค่เธอ คนเดียว เดี๋ยวครั้งหน้าจะไปฝึกมาก่อน เพราะว่าเนี่ยเพิ่งมาหัดเล่นกีตาร์ไฟฟ้า เพราะว่าปกติก็คือเล่นแต่กีตาร์โปร่ง และเพลงที่เล่นวันนี้ก็คือเพิ่งฝึกเลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเล่นแบบ ผิดพลาดอะไรไปนะคะ จริงๆตอนเด็กๆอะหนูอะป๊าก็คือเป็นคนที่ชอบเล่นกีตาร์อยู่แล้วใช่ไหมคะ หนูก็จะเป็น feel แบบไปนั่งมองเขาเล่นอะ แล้วบางทีป๊าก็สอนนะ สอนเล่น แต่ด้วยความเด็กมากอะ เราก็แบบ เออดีดๆไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้แบบถึงขั้นจริงจังมาก แต่ว่า ก็มีคุณพ่อนะคะ เป็นไอดอลในการดีดกีตาร์ ดีดเก่งนะ สไตล์แบบ ยุคก่อนๆ <laughs> ครอบครัวเราเป็น สายดนตรีอยู่แล้ว นี่แบบสอน เล่นกีตาร์ให้ดู ซื้อของเล่นมาให้เล่น ที่ไม่ใช่ที่เด็กผู้หญิงส่วนใหญ่เขาเล่นกัน ก็คือจะเป็น รถบังคับ งงมาก คือป๊าซื้อรถบังคับมาให้ อะไรครับเนี่ย โยโย่บ้างแหละโยโย่ แล้วก็อะไรอีกอะ อ๋อแล้วก็มีเหมือนไปซื้อเป็นหัวตุ๊กตาบาร์บี้มามันจะเป็นหัวใหญ่ๆเลยแล้วก็มีผมเหมือนแบบซื้อมาเพื่อให้ ลูกสาวได้ฝึกถักเปียให้เป็นนะคะซึ่งคุณพ่อเนี่ยก็เป็นคนสอนหนูในการถักเปียตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่แม่นะแต่เป็นป๊าที่สอนถักเปียจากหุ่นบาร์บี้ หนู <laughs> ก็นั่งถัก แรกๆนะคะทุกคนหนูอ่ะมันจะต้องเวลาเป็นเปียเนี่ยมันจะต้องเป็นสามช่อมาพันกันใช่ไหมแต่เด็กๆอ่ะหนูอ่ะเอาแค่2ช่อพอแล้วก็มาแค่ม้วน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 ก็เนี่ยเป็นเปียสำหรับเราแล้วตอนนั้นนะ ทำไมนิวได้รถบังคับคือหนูอ่ะก็ไม่ได้บอกว่าอยากเล่นรถบังคับแต่ว่าเหมือนป๊าเขาซื้อมาให้เราก็แบบถนอมน้ำใจไงเราก็เลยแบบเล่นเล่นพอเล่นไปเล่นมามันก็จากคันมีแค่คันเดียวมันก็เริ่มแบบลามไปเรื่อยๆเวลาไปพวกร้านที่เขาแบบ เป็นร้านแล้วมีร้านขายอ่ะหนูก็จะแบบว่าเนียนๆบอกว่าป๊าไปดูหน่อยไปดูหน่อยเนี่ยแล้วก็ตอนเด็กๆนะแล้วแบบเนี่ยมันสวยนะเนี่ย เนี่ยน่ารักด้วย <laughs> หมายถึงราคาน่ารักด้วย ไม่สนใจเหรออะไรอย่างงี้อ๋อแต่ก่อนเล่นกับพี่สาวข้างบ้านตอนนั้นเล่นเกมเศรษฐีกันเป็นเกมเศรษฐีแบบจริงๆเลยอะที่เขาเอามาแบบอะไรอย่างเงี้ย สนุกมากทุกคนสมัยเด็ก ป้าป้ายานิว <laughs> เยอะด้วย แต่ว่าทุกวันนี้ของเล่นพวกนั้นก็หายไปไหนหมดไม่รู้ บายบายนะเจอกันวันอาทิตย์นี้นะคะ เจอกันวันอาทิตย์นี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอน หลังจากห่างหายจากคอนเสิร์ตรวมไปนานมากๆแล้ว ไว้เจอกันวันอาทิตย์นี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบายถ้าจบ บาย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 ไว้เจอกันนะ บ๊ายบายเจอกันครับ บ๊ายบาย
ฉันไม่เคยได้รู้จักในคำว่ารักไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยจะรู้สึกกับใครแบบนี้ไม่รู้เพราะอะไร แปลกที่ครั้งนี้เจอกับเธอและฉันหวั่นไหวลึกลงข้างใน ยิ้มเธอบาดใจเหลือเกินจะให้ฉันอดทนต่อไปอย่างไรไหว